สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวนะครับ วันนี้อยู่กับผมจโรธนภัทรนะครับ มาติดตามข่าวสารเรื่องราวน่ารู้ไปพร้อมๆกันทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับ ข่าวแรกในวันนี้นะครับจะพาไปดูอีกแง่มุมหนึ่งของนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง อย่างพี่แจ้ดนุพลนั่นเองนะครับเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายคนรู้จักกันดีครับพี่แจ้เนี่ยได้ใช้เวลาว่างในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับมาวาดการ์ตูนล้อเลียนลงใน Facebook Fanpage นะครับเพื่อสื่อสารกับแฟนเพลงที่ยังติดตามกันอยู่ จะเป็นอย่างไรไปดูพร้อมๆกันครับ
ข่าวใหญ่ระดับประเทศคุณผู้ชมเรื่องทางม้าลายนี่แหละค่ะทำให้แจ้ ดนุพล แก้วกาญจน์ก็บอกว่ากระทบใจที่สุดเลยค่ะติดตามข่าวสารมาตลอดว่าท้องถนนเมืองไทยเนี่ยติดอันดับไม่ปลอดภัยมากที่สุดในโลกเลยออกมาเป็นลายเส้นแบบที่เห็นนะคะเป็นการ์ตูนค่ะรูปม้าลายสองตัวจูงมือกันข้ามถนนค่ะดูแล้วอารมณ์ดีนะคะแต่ก็ต้องมีฉุกคิดกันบ้างล่ะค่ะ
แต่ว่าใน
ถ้าใครเนี่ยติดตามนะคะเพจ ดนุพล แก้วกาญจน์ บ้านแสนรักก็จะพอได้เห็นฝีมือเหล่านี้ละค่ะเป็นภาพลายเส้นการ์ตูนขึ้นฟีดทุกวันเลยค่ะเป็นวิธีการสื่อสารกับแฟนคลับฉบับพี่แจ้นะคะใช้งานศิลปะแลกเปลี่ยนมุมมองแนวคิดมีตั้งแต่เรื่องปากท้องของผู้คนไปจนถึงเก้าอี้ในสภา วาดมาเรื่อยๆค่ะตั้งแต่โควิด สิบเก้า ระบาดจนสองปีมานี้มีผลงานเก็บไว้มากเลยค่ะเกือบร้อยชิ้นนักร้องรุ่นใหญ่ก็เล่าให้ฟังนะคะว่ามีคนติดต่อเข้ามาให้วาดประจำเยอะค่ะซึ่งจริงๆแล้วงานแต่ละชิ้นวาดแป๊บเดียวก็เสร็จแต่ว่าตัวเองเนี่ยขอวาดตามอารมณ์ดีกว่านะคะไอเดียมาตอนไหนจับปากกาตอนนั้นก็ไม่ได้กดดันอะไรค่ะแถมให้ความสำคัญกับเรื่องความรู้สึกแรกที่เข้ามากระทบใจเหมือนกับครั้งการเข้าห้องบันทึกเสียงค่ะที่เวลาร้องครั้งแรกเนี่ยมักจะดีเสมอทำให้ผลงานที่วาดทุกชิ้นมีแค่ก๊อปปี้เดียวเท่านั้นค่ะ
เราพอวาดรูปได้เด็กๆเราก็ไม่ใช่ย่อยนะเราก็วาดรูปเราก็ เราก็ที่หนึ่งมาตลอดในห้องนะฮะชั่วโมงขับร้องเราก็ที่หนึ่งตลอดใช่ไหมก็เอาเอาวิชาตรงนั้นนะฮะมาเขียนเล่นๆรื้อฟื้นบ้าง การ์ตูนนี่มันสำคัญแสดงออกก็คือตรงอารมณ์นะฮะอารมณ์ของสีหน้า ซึ่งสมัยเด็กๆเนี่ยพี่ก็ชอบมากเลยเดินดูการ์ตูนแบบ ตั้งแต่หนังสือการ์ตูนอะไรขายหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือการแสดงออกของใบหน้าเขาในการเขียนของเขาซึ่งไม่ต้องมี detail อะไรมากแล้วแต่ว่ามัน มันให้อารมณ์ได้ กับคำพูดที่สั้นๆแต่ว่าโอ้ที่เหลือคุณไปคิดเองแล้วกันนะนี่มันเริ่มเขียนตั้งแต่ยุคโควิดเมื่อสองปีที่แล้ว
ที่แฟนคลับเขาชอบกันมากคุณผู้ชมเพราะว่าการ์ตูนเนี่ยมีคำคมข้อคิดนะคะบางประโยคเล่นความหมายของคำแบบลึกซึ้งค่ะก็เปิดให้ตีความกันไป
คำขวัญ คำขวัญหนีอเป็นศิลปะ
แบบเดียวกับทักษะการแต่งเพลงเลยนะคะไม่ว่าจะเพลงไหนจากปลายปากกาของแจ้ ดนุพลซึมลึกเข้าไปถึงใจคนฟังค่ะ
แต่ของเรา
นิยามภาพการ์ตูนลายเส้นว่ามีทั้งเรื่องการบ้านและการเมืองนะคะแต่ไม่ว่าจะแสดงความคิดเห็นเรื่องไหนหลักการที่ยึดเสมอคือผลงานเนี่ยต้องไม่สร้างความแตกแยกแต่ต้องวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ค่ะ
สมจริงวิ่งเต้นวิ่งราว วิ่งราวคือสิ่งที่ว่าเอ๊ะอะไรอ่ะอ๋อเฮ้ยมันมันดูน่ารักแต่จริงๆมันคือมันก็เรามีความคิดเป็นของตัวเองได้ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องไม่ไม่ไปทำลาย ความรู้สึกของของคนอื่นเขานะ ในทางที่มันไม่สมควร แต่การที่มันจะ เหน็บแนมเล็กๆน้อยๆประชดประชันเพื่อกำลังใจหรือเพื่อเตือนสติมันก็มีบ้างคุณคิดยังไงแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันเพราะประชาธิปไตยมันต้อง ต้องเคารพในในความคิดของคนคนอื่นด้วย หรือถ้าคือคือไม่ชอบก็เก็บไว้ในใจใช่ไหมครับก็ไม่ไม่เป็นไรหรอกคือน้องๆบางคนหรือแฟนคลับบางคนที่ก็ไม่ได้เลือกเพจทุกอย่าง
แฟนคลับก็ถามเข้ามาเยอะนะคะว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะได้เจอพี่แจ้ตัวเป็นๆเพราะว่าอยากจะได้ยินเสียงร้องเพลงนะคะเสียงร้องสดหวานๆที่ร้านอาหารบ้านแสนรักค่ะก็ไม่มีคำตอบไปมากกว่ารอไว้โอกาสดีๆแบบเดียวกับชื่อเพลงวง Grand X นะคะ
มาประชุมพักทีไรไม่รู้เป็นไรคือ ห้องตลอดตลอด
จนถึงตอนนี้เนี่ยร้านปิดมาได้สองปีแล้วค่ะแล้วก็ใช้เงินทุนส่วนหนึ่งไปกับการรีโนเวทร้านแล้วด้วย
ไม่ตกครับ
แต่ว่าในฐานะเจ้าของธุรกิจนะคะก็ต้องคิดถึงความปลอดภัยรับผิดชอบสังคมเป็นหลัก
ที่คนก็ชอบ ไทยเราที่ ครับ
รวมถึงต้องดูละค่ะว่าต้นทุนการกลับมาเปิดร้านเนี่ยจะคุ้มแค่ไหนหากจะต้องปิดไวขึ้นกว่าปกติค่ะ
แต่ว่าพี่ดู เพจนี้ไหม
ก็ถือว่าเป็นการสื่อสารความในใจนะครับผ่านผลงานศิลปะแล้วก็มีการใช้ถ้อยคำที่มีความสละสลวยซึ่งก็เป็นเทคนิคเดียวกันกับการที่ใช้ในการแต่งเพลงครับก็ถือว่าเป็นงานที่ถนัดของพี่แจ้นั่นเองนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางครับที่แฟนๆเนี่ยสามารถติดตามผลงานของพี่แจ้ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับเอาละครับจากนักร้องรุ่นใหญ่ไปดูนักร้องรุ่นเล็กกันบ้างดีกว่านะครับเป็นน้องๆวงโฟกซองจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่ได้มีการเปิดการแสดงไลฟ์สดเป็นครั้งแรกที่สนามใจฟ้าอะคาเดมี่จังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อให้เข้าถึงคนดูมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะการแสดงของน้องๆนี้บอกเลยว่ามีความทันยุคทันสมัยเหมาะกับสถานการณ์มากๆจะเป็นอย่างไรไปชมการแสดงของน้องๆกันครับ
หลายเดือนที่การแสดงดนตรีของเด็กๆจากวงโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างประจำอยู่หน้ากล้องเล่นสดและรอคนส่งดาวสนับสนุนการแสดงหากครั้งนี้ต่างไปเพราะเปลี่ยนบรรยากาศจากท้องทุ่งที่บุรีรัมย์มายังสนามใจฟ้าอะคาเดมี่จังหวัดลพบุรีเพื่อร่วมคอนเสิร์ตบนลานกว้างถ่ายทอดไปสู่ผู้ชมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศเพราะแววการเล่นโฟกซองด้วยลีลาเป็นธรรมชาติน่ารักตามวัยเข้าตากรรมการจนเป็นหกวงสุดท้ายเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศการประกวดโฟกซองไทยรักกันพร้อมมาเป็นศิลปินรับเชิญเปิดหมวกการกุศลเพื่อมูลนิธิอาทรประชานาถ
ออนไลน์ก็จะมีคนคอมเมนต์นู่นนี่บ้าง น่ารักจังแล้วส่งดาวให้พวกเราแล้วก็ บางคนเขาก็ เอ็นดูเราครับ ก็ส่งเครื่องดนตรีมาให้ครับ
ถ้าเล่นออนไลน์มันก็ปกติค่ะ เพราะว่าเราก็เล่นกันเอง แล้วก็บ่รู้ว่าคนเบิ่งเป็นไผแหน่อะไรประมาณนี้ค่ะ พอมาเล่นอยู่นี่ก็ ก็เราก็จะรู้ว่าแบบคนเบิ่งมีผู้ใดแหน่ก็จะตื่นเต้นค่ะ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาไป มีพ่อของพี่บนหา
ความซุกซนช่างพูดจนมีแง่มุมให้คนดูอมยิ้มตามเป็นที่มาให้สามเกลอหรือกลุ่มเด็กเล็กสามคนของวงโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างที่มีวัยไล่เลี่ยกันได้รับฉายาเฉพาะประจำกลุ่มซึ่งทั้งสามสลับยืนแถวหน้าในวันที่ต้องร้องนำสื่อบทเพลงอีสานในกระแสและเพลงดังข้ามยุคเช่นเพลงคิดถึงทุ่งลุยลายของหมอลำเย็นจิตพรเทวีกลายเป็นเวอร์ชั่นเสียงเล็กๆจากเถียงนา บางครั้งสลับไปยืนแถวหลังตามตำแหน่งเครื่องดนตรีประจำตัวเช่นแทมเบอรีนโปงลางและเมโลเดียนหลังมีพื้นฐานกับจังหวะเป็นแบบฝึกของเด็กๆที่เติบโตไปจากโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างจนได้เล่นเครื่องดนตรีที่ชื่นชอบสลับเรียนรู้ธรรมชาติและปรับจิตใจทุกวันสุดสัปดาห์ ผ่านมาหกปีนับจากโรงเรียนมีพิณตัวแรกทำจากกระป๋องเหลือใช้ถึงวันนี้ยังคงแนวคิดอยู่กับธรรมชาติและประสานเสียงดนตรีแบบไร้ข้อจำกัด
เล่นโปงลางครับ แล้วก็บางวันก็ร้องเพลงครับ ตอนเช้านอนเวร นอนเวรวันศุกร์วันเสาร์ก็จะมารดน้ำผักตั้งแต่ดึกแล้วก็กลับบ้านครับ ก็เล่นไปเล่นมามันก็สนุกดีครับ
บางทีก็ได้เล่นดนตรีบ้างเขย่าไข่ บางทีก็ตีฉิ่งทำมารีนค่ะ บางทีก็เล่นด้วยกัน บางทีก็
บางทีก็ตีกัน
ร้องไห้นิดนึง
คือส่วนใหญ่เครื่องดนตรีมันจะเป็นเครื่องดนตรีที่เราทำมาจากขยะด้วยซ้ำเราเห็นคุณค่า แม้แต่ขยะยังยังให้สุนทรีกับเราได้ดนตรีจะพาเขาเดินทางไปสิ่งที่เขายังไม่เคยเห็นเขาก็ได้เห็นเพราะว่าเขามีวิชาดนตรีอยู่แต่ดนตรีส่วนใหญ่ที่ผมมองเห็นน่ะผมเห็นประโยชน์จริงๆกับเรื่อง การพัฒนาด้านในของเขา
อยากขอบคุณละพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาที่มาส่งแห่งใจ
สถานการณ์ปัจจุบันและการยืนท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงสอนให้รู้จักปรับตัวและทำมากกว่าเดิมเช่นเป็นตัวอย่างของการพึ่งตนเองพาย้อนไปสู่การอยู่ด้วยปัจจัยพื้นฐานมีแปลงผักที่กลายมาเป็นมื้ออาหารและไม่ทิ้งความเท่าทันโลกการสื่อสารโดยเปลี่ยนสื่อในมือให้เป็นพื้นที่บอกเล่าเรื่องราวท้องทุ่งและมีเสียงเพลงเป็นสื่อแทนวินัยจากการฝึกฝนตนเองตลอดการเรียนรู้ไปจากโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้าง
ผมค่ะ
โอ้โห น่ารักแล้วก็เพราะมากๆเลยนะครับ ต้องขอแสดงความชื่นชมน้องๆทุกคนนะฮะที่ผ่านการฝึกฝนแล้วก็มีวินัยนะครับจนสามารถมาแสดงดนตรีสดๆได้แบบนี้นะครับผ่านสายตาของคนทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับปรบมือให้เลยครับผม เอาละครับวันนี้หมดเวลาของ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับหรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี ครับจะติดตามผ่านช่องทางอื่นๆก็ได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ที่ slash ALTV สี่ ครับใครมีคำแนะนำติชมอะไรส่งมาได้ที่อีเมลของเรา have a newsday at l t v dot t v ครับหรือใครจะแอดมาเป็นเพื่อนกับเราก็ได้ที่ทาง ไลน์ at ALTV สี่ ครับสำหรับวันนี้ผมจะโลธนภัทรขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ